ถามว่าในฝันน่ะ น่าจะเป็นพี่น้อยนะผู้หญิง
ฝันของอาจารย์นอตตี้นะครับ
อีกตัวหนึ่งคืออย่าง
ฝันใหม่
จะให้สองตัวไปเลย ให้รวมเป็นสามก็เลยให้แค่ซีมาแต่อีกตัวหนึ่งตื่นก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
หานเอ้ยลุกขึ้นมาโอ้กูคันได้อยู่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็ได้ซีมากับแปดซีแล้ว อีกตัวหนึ่งนี่บ่หูผมก็เลยไล่เล่นศูนย์เก่าที่ผมตื่นนะ อ่าแปดสี่ศูนย์แปดสี่หนึ่งแปดสี่สองคือผมไล่เลยมาตัวที่ไม่อั้นจะเป็นแปดแปดสี่อะไรเงี้ยไม่อั้น ครับ แต่ถ้าเลขรถผมทุกคันจะสี่แปดศูนย์อยู่แล้ว ผมชอบเลขนี้ แต่ว่าเลขสี่แปดมันออกยาก มันน่าจะออกสี่ศูนย์แปด สี่แปดศูนย์มากกว่าถ้าจะออก แต่สี่แปดแปดสี่น่าจะออกยาก ครับ น่าจะสี่น่าจะอยู่หลักร้อยบางครั้ง แล้วแปดอยู่หลักสิบเพราะว่าปู่ล็อกซ้ายไว้ก็น่าจะสิบแล้ว เอาล่างก่อนคือจบเลย บนแล้วแต่ที่ออกยังจะขอล่างก่อน
อืม
แต่เพราะในล่างเนี่ยมันจะมีกำลังใจสู่บน
ครับ
แต่ถ้าเอาแต่บนหลายนะ
เหนื่อยเนาะ
อาจารย์ก็จะเป็นล้มเพราะอาจารย์
รุ่นนู้น มาได้ไงเนี่ย
กดดันนะงวดนี้ แต่ละคนมีแต่หลักล้านนะเล่น
โอ้โห พี่แอร์เท่าไหร่ล้านแน่นอน ล้านอยู่แล้ว
เจโบโคราชอีกโอ้ เจโบโตจักบาทแล้วมาได้
หลักล้านนะครับเนี่ยเล่นหลัก
หัว
ปวดหัวเลย
ล้านนะครับ
เลย
นะครับ
นั่งเสื้อแดงอยู่นะพี่แอ้
อาม่าอีก อาม่าก็เพราะอาม่ามาเลย
มาเยอะมากก็มาอยู่นั่นก็เต้นด้วยกัน
เออ เออเห็นอาม่า
ค่ะสนุกก็มาก็มาสนุก
ครับ ผมเป็นล้มก่อนอาม่าโอ้ยยังก็หอดอาม่าตั้ม แต่น่าจะไม่เป็นลมไม่ได้พี่อาดูคนดิวันนั้น ผมหายใจไม่ออก
โอ้ยคนเยอะวันนั้น
ครับ แล้วคนหันหน้าใส่ผมแล้วเขาปล่อยคาร์บอนไดออกมาผมก็ดูดเข้าไป ผมกับมือเริ่มไปแล้วเวอร์แล้วไปเลย
ซี่
อ่ะเขาจะว่าอาจารย์จับมือนะมือผมมมี เอาดึงมือไปเนาะจนได้ถอดถอดแหวนออกเพราะว่าแหวนมันหุดไปน้ำ เลยถอดออกเหมือนเลยเหมือนญาติเสียครับ ยังกินได้ใจห้าเขาเอามีดมาแทงกันตายได้เนี่ยสนเนาะ
ตายพอดีเลยเนาะ
บอกลูกน้องอ้อมไว้มือนั้นแหงลูกน้องอ้อมไว้ครับ
อืม
เนี่ย แม่เมื่อกี้เมื่อกี้ ใส่หมวกยี่โม่งลูกน้องผมวิ่งไล่เลยแล้วก็ไปถามก็บอกว่ามาจากพิษณุโลกมาไหว้ปู่ครับเมียเขามาไหว้อยู่ แต่ว่า ใส่หมวกยี่โม่งย่างไปยังไม่มีขับอยู่ก็เลยว่าต่อไปแบนถ้าใส่หมวกยี่โม่งใส่แว่นตาผมไม่เข้าครับ
อืม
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 เห็นไหมย่างไปย่างมา ย่างย่างผมว่าถ้าคนดีๆ คนดีๆว่าใส่พี่อาจจะใส่อยู่บ่ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปตัดอ้อย
เนาะ
อืม
นะครับก็เลยขอตรวจเบิ้งเมื่อกี้แต่เขาไม่ยอมถอดยังไงก็บ่ถอดแต่เมียเขามาอยู่ครับเมียเขามาอยู่ครับ แต่ต่อไปเนี่ยจะแบนเลยไม่ให้เข้านะครับ แล้วก็ขอรณรงค์แขกนะครับ อย่ามาถึงดึกนะครับ
อืม
เลทจริงๆไม่เกินทุ่มหนึ่ง
เนาะ
ถ้าสามทุ่ม ว่าแม่นอาจารย์ไม่อยากให้เขาอาจารย์ย่านครับพี่น้องครับมาข่าวผมมีจังไหนนะครับอย่ามาดึก
อืม
ชีวิตเรามีค่า
ครับ ครับ เมียนแม่เมื่อไหร่มากับผู้ชายผมเห็นเขาแต่ไม่ยิ่ง
ประมาณทุ่มหนึ่งกับปิด
ครับ เมียนครับแต่พยายามอย่ามาดึกครับ ถ้าอาจารย์อยู่คนเดียวอาจารย์ไม่ให้เข้าอยู่แล้วนะครับเนาะเราก็กลัวนะครับ
ถ้าแปดเข้าอ่ะหนูลองคิดดูว่าอะไรเกิดขึ้น
อยาก ถ้าแปดเข้าเนี่ยลูกน้องน่าจะเป็น
อืม
อืม
ร้อยแล้วทีนี้
เออ
หาราคาเด้อ
นะครับ ยูทูบเบอร์เนี่ยน่าจะมีหมดแล้วอาวุธมาเนี่ย
นี่ไงอาวุธเรา
กล้องนี่แหละอาวุธถูกต้อง
สำคัญนี่อาวุธเราเนี่ยกล้องแน่นอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาปุ๊บเอาอาวุธออกมาแดง
กล้องนี่แหละอาวุธดีที่สุดแหละ
กล้องบ่แม่นเด้
โอ
ทุกคนทุกคนต้องกลัวกล้องนะนะ
้
ต่อไปต้องให้ยูทูบเบอร์ถ่ายไว้หมดเลยใครมาถ่ายคนไว้ทุกคนก่อนเผื่อวันหนึ่งมีเหตุเราจะได้
มันไม่ร้าย เออ
แต่ถ้าน่าสงสัยใส่หมวกใส่แว่นนี่เราถ่ายเลยตามถามสัมภาษณ์เลย
อืม อืม
เออ
เพราะว่าเมื่อกี้มันแปลก
คุมหมวกกัน
กับเมื่อวานเมื่อวานนี่เมื่อวานมาข้างหลังเดินรอบสำนักเดินถ่ายกล้องวงจรปิด
อืม
ผมมองว่าไม่ใช่คนธรรมดา
เน้น เน้นกล้องไว้เลย
น่าจะเป็น
กล้องวงจรปิดบอก
ใช่บ่เบิร์ดดอกครับของวัน
อืม
เขาน่าจะเล่นเราผมได้ข่าวมาอยู่
น่าจะเล่นเรา
ครับมากับมาโหลดครับไว้อย่างนั้น
คืนนะครับขาหายไปข้างหนึ่งไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่าน้องหมาเยอะนะครับ
ถ้าเข้างวดนี้เราน่าจะโดน
ฮะหมาเรานี่นะ
เล่นนะ
เขียนไว้หน้าป้าเนี่ยหมาดุ
สิบกว่าตัวนะ
ไอ้ถ้าเขาวันนี้คนได้ก็ได้นะคนไม่ได้ก็
โดนด่าเหมือนกันมึงกรีดอะไรอั้นกระตั้งกูที่กรีดสนอง
เออ เราไม่ได้ซื้อเนาะเราปล่อยเนาะ
เวลากลางวันทำ
ก็เดี๋ยวเข้างวดนี้งวดหน้าเดี๋ยวเรา
เออ เราปล่อยเนาะ
จะหาวิธี ปล่อยเลขยังไงดีให้มันเนี่ย เดี๋ยวร้อยให้ลูกศิษย์ก่อน ก็โอ้ยผมสเต็ปอาจารย์นอตตี้เลขเขาแล้วผมกับปล่อยเลยผมเป็นคนอย่างนั้นเนาะ
เนาะ
ปล่อยเลยนั่นแหละลูกศิษย์
อืม ฮะ มีอะไรเนาะข้างหลังนั่น
เขามั่นใจอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องก๊อปใคร
จิ้มลิงอืม
โอ้ ต้อง
เวลาดังเนี่ยก็คือเรา
ต้องระวังเพจปลอมแม่เพจแท้เขาจะบ่ให้บ่ให้กดลิงก์นี่อย่างทั้งสิ้น
เราเป็นคนปล่อยคนแรกเนาะเออ เราจะได้ไม่ต้องก๊อปใครนะ
เพจปลอม แม่นะพี่เลยบ่ต้องไปเชื่อมันครับในเฟซบุ๊ก
ก็ตอนนี้ก็ทุกสำนักก็ปล่อยแปดเหมือนกันปล่อยมาทีหลังอาจารย์เยอะ
เพราะว่ามันของปลอมไร เมื่อวานกับ พระเจ้าก็ถือตัว
อืมแปด
ซื้อเลขน้ำอาจารย์คือบ่โอนเงินให้นะ ยังว่าของปลอมของแท้ขายเลขกระเจ๊งกันตัวเขาดูบัดนี้ซะเนาะ
อืม
แต่แต่ผมเล่นเกมมันเนาะผมว่ายุดทูบให้เท่าให้เข้าอาจารย์ไม่ใช่มาเป็นตรงกันนะแจ้งวุ่นวายยูทูบ
โอ้สามพันนั่นบ่
อะไร
แปดมาแปดมา
แปดแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์เชิญเข้าร่วมกลุ่มกับ
ฮะ
ยูทูบเบอร์รอแห่เด้อ
อาจารย์
ครับผม
อืม
แห่แก้บนเรา
กองยาววันนี้กองยาว
ตามสเต็ปเรา
โอ้ยคอยจะมาฟอน
วันนี้เดี๋ยวนี้
คอยจองหน้าห้านเด้อ
วันวันนี้วันนี้
คอยจองหน้าห้าน
อืม
เอาก็ฟอนแล้วเนาะ
เดี๋ยวพี่อาจะเอามาเองใช่ไหมงวดนี้
จ้า
เอาเอาเอากองยาวมาเองใช่ไหม
จ้า
โอเคเราไป
ทำได้ทุกอย่างค่ะ ให้ปู่เลย
ข้างบนข้างล่างเนาะ มันก็ต้องเจ็ดต่อดิ สองสองเด้ง
ร้อยแปดมา ขอให้แปดมา ขอให้น้องอาจารย์บอก ให้มาวันไหน
อืม
ครับ
ค่ะไม่ยาก
โอ้กดดัน
ก็ยังนิ่งกว่างวดศูนย์อยู่
นิ่งอยู่
งวดศูนย์เนี่ยผมลอกแรกมาก
ครับ
ผมพูดอะไรไม่ได้เลยแต่งวดนี้ผม ผมรู้สึกว่าปู
โอ้ปู่เราไปเตะเขาปูแล้ว
เขาต้อง เขาใหญ่เขามาเหยียบมาเขาต้องเหยียบเขา
อืม
คือคนก็ดูถูกเยอะมาก
ครับ
น้องมาอีกเดือนหนึ่งมุดปาก แปดมานี่หูซิบเด้อกันแปดมา
เงียบเลยนะ เงียบปิดเลยนะ
อืม
บ่มาบ่มาข่อยที่หูเอง
<laughs>
โอ้ ลงมา
ถ้าไม่มาผมก็ว่าอยู่
แต่ไม่มาก็ไม่ลงแล้วนะครับ
เอฟซี ก็อยู่ระดับนี้แหละเออก็อยู่ระดับนี้แหละ
โอ้ไม่มีลงแล้วติดลมแล้ว
แต่ว่าถือว่าคาดโกนอยู่แต่ว่าคิดว่ามาก่อนต้องมาก่อนก่อนนี่
ใช่ ครับ ถ้ามานี่ก็คือลอยตัวแล้วครับ
วันหน้าค่อยว่ากัน
ขนาดศูนย์วันนั้นโอ้คนก็ยังมามาเรื่อยเรื่อย
อืม
ไม่พอศูนย์หลุดปุ๊บคนหายเลยนะ
หายเลย
หายบึ้มเลยโอ้
นั่งเหงาเลยแล้วผม
ผมประกาศเลยตะเบิ้งตะเบิ้งตะเบิ้งนี่ผมพูดอยู่ตลอดพวกที่ไม่ศรัทธาออกไปแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดบนล่างบึ้ม
เออ มึมเลยวันนั้นโอ้โห
ผมเห็นไหมบักไหนดาวกูผมยังจำคำผมได้
วันนี้จะเป็น
งวด
วันนี้จะเป็นเหมือนงวดที่แล้วเลย
ตอนแรกงวดนี้นะผมพูดตรงๆผมก็อืมเลขเขาใหญ่เขาตัวเจาะเลยบอหรือว่าจะเขารูด ผมทีนี้พอคนดูถูกมากผมเลยขอปู่ตัวเจาะไปเลย
จอเลยเนาะครับ
จบเลย นั่นจังสีเท่าเบา งวดกว่ามันกะเบาให้เก้าผม มาสามตัวเด้อปูงวดนี้
อืม
งวดมันมาสองตัวอยู่งวดแล้วงวดนี้เอาจะแปด แปดแปดคู่หนึ่งอยู่บนน้ำ
อืม
อยู่ล่างน้ำมันก็จะเป็นสามตัว
โอ้ทำไม
มาแปดทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
แปดเขาแต่เอากองยาวมาเลยเนาะ
อืม
ฮะ
ใช่ไหมเราต้องไปจุดธูปบอก
เอากองยาว
ใช่ใช่ บอกเลยบอกบนไปเลยเอามาแทนอาจารย์เลย
แค่แปดแค่แปดตัวเดียวเนี่ยคือเอากองยาวมาเลยเนาะแย่เนาะ
อืม แปดบนแปดล่างมาเลย
ครับ อืม
อันนี้ไปน้ำท่วม น้ำท่วมร้อยเอ็ด มันติดอยู่กลางเกาะก็เลยเอากลับบ้านมาด้วย
โอ
มี
้
อืม
น้ำเขียวชื่อมันเพราะว่าน้ำ
เอาน้ำเขียว
อืม
อืม <laughs>
ไปน้ำท่วมเอามาเจ็ดตัวมันมันเหลือแต่ตัวนี้แหละตัวอื่นเขาคอไป
น้ำเขียว ไหนตรงไหน
เอาเฮ็ดมันแล้ว โชคดีนะเนี่ย
อืม
น้ำท่วมร้อยเอ็ด อุ้มใส่รถเมื่อน้ำเลย ตัวเล็กๆตอนนั้น บางลามต้องผูกข้อไปมันมึนหลาย
บอกเลยบนเลย
ไอ้เพื่อนแคบเล่าแคบน้อยเหรอเนาะมา
บนเอานั่นเลย บนหาย
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์
รับเลย อาจารย์ครับ
เอาถูกปะ
กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาอยู่ปะ